มีคนค้นหาผมไม่เจอแล้วเขาก็มาทักผมใน ไลน์ นะครับผมมีแฟนคลับจำนวนนึงนี่คือสิ่งที่ผมได้จากการที่ทำออนไลน์มานะครับผมพบว่านะครับสิ่งที่ผมทำเอาไว้นะครับก็คือผมไม่ได้พึ่งพิงกับ Facebook อย่างเดียวผมใช้ตัว Facebook Group ผมมี ไลน์ โอ เอ ที่ผมสร้างเอาไว้ผมมี TikTok มี YouTube ที่ผมสร้างเอาไว้เป็นช่องทางสำรองนะครับมันเพิ่งเห็นผลลัพธ์ก็เมื่อตัวหลักผมผมคิดว่า Facebook เป็นเป็นตัวหลักของผมนะมันหายไปก็เลยคิดว่าเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้เราอะกลับมาใหม่ได้ถึงแม้จะโดนลบทิ้งทั้งหมดเนาะแต่แบรนด์ตัวตนคนจำหน้าเราได้จำคุณค่าของเราได้มันยังอยู่ลองเอาสิ่งนี้ไปลองนึกดูเนาะว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราได้ทำเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าผมว่านะครับมันจะมีสองกลยุทธ์เนาะก็คือแบบรวยเร็วเนาะรีบกินรีบไปเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเหมือนกับเป็นดาราเนี่ยช่วงอายุมันแบบสั้นๆใช่ไหมช่วงที่กำลังหล่อสวยอยู่เนี่ยก็ต้องรีบรับงานให้มากที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะกับอีกกลยุทธ์นึงก็คือนะครับไม่ขอโด่งดังมากเกินไปแต่ว่าขอให้อยู่นานๆมันก็มีสองกลยุทธ์นี้เนาะที่ผมเห็นนะครับไม่รู้มีแบบอื่นหรือเปล่าของผมจะเป็นแบบที่สองนะครับคือไม่ต้องดังไม่ต้องดราม่าไม่ต้องเป็นเกาะกระแสเกาะเทรนอะไรให้มัน toxic คนดูเปล่าๆนะครับแต่ขออยู่ตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆได้ไหมผมก็คิดว่าถ้าผมอายุแบบหกสิบ เจ็ดสิบแล้วเนี่ยจะให้ผมอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยผมก็คงเบื่อเหมือนกันเนาะถ้ามีอะไรให้คนแก่ทำทำไปทุกวันแล้วก็ happy ไม่เป็นอัลไซเมอร์ไปก่อนนะครับแล้วก็ได้ตังค์ด้วยผมว่าแบบเนี้ยเออเฮ้ยมันก็โอเคนะชีวิตมันก็มีความหมายดีมันมีคนกลุ่มนึงที่ชอบแบบเดียวกับเราแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้แชร์ความรู้กันแบ่งปันกันอะไรเงี้ยนะครับเหมือนสร้างกลุ่มสร้างสังคมขึ้นมากลุ่มนึงอะไรเงี้ยนะครับผมว่าเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งเนาะเป็น community เฉพาะกลุ่มมีความชื่นชอบแบบเดียวกันแล้วก็แบ่งปันกันอยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ